บ,บายดีพี่น้องป้องป้ายทุกๆุกคนวันนี้ก็ตัองเลินง,ง่างมากก็ตัองสีขามเพื่อไปทานนินแดงบรรยากาศคนนี้นี่เพื่อกระายเพือ่อนักท่องเที่ยวกับลายกินอาหารสมม้มวิวบรรยากาศยำแดง

บรรยากาศเก๋ลีบิวก็สวยงาเกืดอะไรนงี้ยต่ใหไงครับส้มบิวครับกินอาหารน้ำส้มบิวไปน้ำบัรยากาศบัรยากาศฝนกระสีโตกแน่น้อยนึง กำลังสี่ขึ้นจากเพื่อไปตลาดทาลินแดงบรรยากาศนั่งเดินง่ายพี่นอ้องคนก็ร้ายแน่ว่า oh, oh. มันจะไปยามตลาดทาลินแดงแนี yeah, ่พี่น้องบรรยากาศที่ทาลินแดง อยู่ตลาดนัดนอะไเลยแม่ไทยพีน่น้องหนุ่ยเฮนนะครับส้มน้ำกัน ฝนก็นเริ่มโต๊กมาแล้วมาหารอซื้อซื้อแนวกินแรง้งซื้อกับข้าวแร้งเมื่อกิน คนกัญยางได้พี่น้องเลยมาตลาดบรรยากาศคึกคืนดี